เมื่อคุณอยู่ในโรงเรียนหลอน
ใช่ครับใช่
ผมถือถือกล้องเดินแม่งเลยกัน
โอ้โฮ ใครมันคลั่ง แล้วมันทุบประตูพัง <laughs> นี่น่ากลัวจังวะ
<laughs>
อุ๊ย อุ๊ย อ้าว
เอ้ยเอาแม่งห้องห้องโหด ทำไมผมนี่เสียงซอมบี้
เดี๋ยวขอดูหน่อยครับ
โอ้โห
อุ๊ย ๆ
โอ้โห
ก็มีเหมือนกัน
<laughs> อุ้ยอุ้ย
ห้องที่เราต้องไปเคาะหรือเปล่าครับ เอาไปตีอะครับ
ใช่ ไม่ได้เหรอผมนึกว่าจะทุบได้เอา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 
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว <laughs>
<laughs> แม่งโรงเรียนมันโอ้ย อ่าห้องไหนครับห้องออฟฟิศอ๋อ
นี่ตอนนี้ไง เก็บ
อ๋อเออเออว่ะ พูดนะ
เฮ้ย ตัวอะไร อิมคี
เฮ้ยเฮ้ยอ้าว กระโดดโหดกระโดดโหดตรงนี้โอ้แน่แน่ แม่งสต็อกโหดอะ
<chuckles>
ใส่ดีวีดี
เออคนรู้จักคุณก็ได้นะครับ
อย่าเลยครับ เฮ้ย คนยืน โดนรถชนอ้าวแม่งคายออฟเฟียโมเมนต์เลยอ้าวใครขึ้นรถ เอาไปเลย
ฮะ
ไม่นะอันนี้น่าสนใจกว่า พิกเฟตัส
อะไรอะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ
เสียงอะไรวะ
อืม
อยู่ดีก็มีบีดลงครับ โอ้โหเสียงอะไรวะเนี่ย
เอ่อ มันต้องทำ ต้องทำอะไรต่อครับอันนี้?
เฮ้ยผมว่าผมลองเอาพิกเฟตัสมาวางได้ไหม นี่ไง
เอา ดับเลย
อ๋อมันคือตัวอ่อนหมูปะ มันอุ้ย
โอ้ ลองดูครับ
โอ้ช่างมัน
อยากรู้ใช่ไหมอยากรู้ก็
อย่างนั้นอีกแล้วเหรอใช่ อันนี้อะไรอ่ะ
Ratatouille ครับ Ratatouille
หมูนี่หนูอ่ะ
เคครับผม
อ่า โอ้ เดี๋ยวอะไรวะน่ะ
เออไฟยังดีกว่าเลยมั้งเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยแมวน้ำไอ้เหี้ยโอ้ยอุ้ยทำไมประตูนี้มัน slow motion จัง
อุ๊ย ๆ
เสียงอะไรรถ
อ๋อ รถคันนี้หรือเปล่าที่มันชนอะครับ
เฮ้ยอ๋อ ไม่มี
หมาดุหมาดุ
หมาไม่มีหมาไอ้นี่ไง
คืออะไรครับ หลอดเลือด
มัน โอ้โหโอ้ย
อุ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยร้อนร้อนร้อนไอ้เหี้ยเคไอ้เหี้ยเคเอ้ยเอ้ย
โอ้ my ออกไป ออกไปจากกู อย่า
ไอ้นี่ไง อ้าวไม่กูเอ้ย
โอ้ Thank you ขอบคุณมาก
อ้าวยูอเวก
Awake to
อ้าวเนี่ย